สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี วันนี้คุณแม่ลูกสี่กับซิมาใหญ่อันนี้พี่น้องค่ะ ใหญ่เม็ดหมักทุเรียนพี่น้อง หมักทุเรียนเฮากินแล้วเฮาถิ่มเม็ดมันไว้เนาะพี่น้อง มันแตกมันแตกหนอออกมา แล้วมันบ่ควรที่จะอยู่ใน ข้างๆแปลงผักจังซี่นะพี่น้อง ก็ลองมาใหญ่เบิ่งถิ่มไว้หลายเม็ดอยู่ ถิ่มไว้หลายเม็ดอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะนี่เม็ดหนึ่งแกะขึ้นมาได้ แต่อีกเม็ดหนึ่งอยู่ข้างล่างนี่พี่น้อง ที่แกะสิเอาไปย่ายย่ายไปปลูกริมสระพี่น้อง เบิ่งติละพี่น้อง หากมันยาวยาวเด้พี่น้อง เวลาเขาเอาไปตอนน่ะเป็นหยังทุเรียนมันจังปลูกยากสังเกตเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ สังเกตเบิ่ง เพราะว่าหากมันลึกบัดนี้เขาตัดหากมันเด้พี่น้องเขาตัดหากแล้วหากทุเรียนนี่มันจะบ่ บ่เกิด บ่มันแตกยอดยากพี่ติละพี่น้องคน หากมันขนาดบ่ทันได้พ้นดินเด้พี่น้อง หากมันลึกมากเลยเอาแปลว่าเขาเอาไปทาบเนาะเขาก็สิตัดกิ่งตัวนี้เด้พี่น้อง ตัดกิ่งตัวนี้แล้วก็ทาบแล้วก็ใส่ถุง วิธีเขาเวลาเขาไป ซื้อมาปลูกแม่นบ่ล่ะค่ะตัวนี้เกิดรากแก้วแม่นบ่รากแก้วมันเนี่ยจะเกิดยาก แต่พอเขาไปปลูกในดินมันยึดดินไว้แล้ว มันสิเกิดง่าย อ่า หากแก้วมันบ่ถูกตัดนะพี่น้องก็เลยสิเอาไปปลูกปลูกเม็ดก่อนจังสิทาบ นี่พี่น้องเอาไปปลูกเม็ดไว้ นี่เม็ดมักมันมีอยู่แล้วในนี่คุณแม่ลูกซี่ปลูกปีที่แล้ว ปลูกปีที่แล้วมันมีอยู่แล้วก็เลย ต้นนี้พี่น้อง ต้นนี้ปีที่แล้ว อืม มันบ่ทันใหญ่ แต่ว่าต้นนี้ ของปีนี้ละ นี่ มันบ่เป็นที่เหมาะมันเป็นที่อับๆก็เลยสิเอาไป ปลูกหมองสถานที่มันเป็นตาเป็นตะปลูกหั้นนะ หากมันว่าหากทุเรียนน้อยๆนี่ หาก เลิกอยู่เด้พี่น้องคุณนะ อ่าพี่น้อง อืม อืม เด้อเด้อ เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ โอ้ยพุ่นนะพี่น้อง พุ่น พุ่น หากของทุเรียน อืม อืม อืมดังกึกเลยพี่น้องค่ะ หากมันเลิกอยู่เด้พี่น้อง นี่หมาเสียดายตีละหมา เออนี่มา ตัวน้องมัน ตัวนี้มัน โอ้ตัวมันออกจากตัวนี้พี่น้องมันออกจากตัวนี้ ออกจากตัวนี้ อืม ออกจากตัวนี้ก็คือเป็นต้นนี่นี่หากมันพี่น้อง หากมัน อุ้ยหากมันยาวมันสูง คุณแม่จะพยายามเฮ็ดดีๆเด้อพี่น้องเฮ็ดดีๆตัวนี้ ตัวนี้มันหักแล้วหักจากตรงนี้ นี่ตัวนี้หักแล้ว เจ้าหมาที่ละมันนอน โอ้ยพี่น้องอุ้ยหากนี่ หากบักทุเรียน อืม อืม โอ้ยฮะ เห็ดอยู่เด้พี่น้อง นี่พี่น้อง ไปปลูกเอาไปปลูก ใหญ่อยู่นี่บ่เหมาะ ในเมื่อมันบ่เหมาะเฮาก็ต้องย้าย ย้ายไปสามต้นมื้อนี้ โอ้พี่น้องค่ะ สุดยอดสุดยอด อืมอุ้ยพื้นที่แต่พี่น้องนี่ ที่นี่คุณแม่ลูกซี่ก็สิเอาเม็ดมันไปปลูกแล้วก็จังทาบมันนะพี่น้อง สาเหตุที่ เขาเอา ไป เพาะก่อน เพาะเมล็ด หมักทุเรียนแล้วก็ก็ใส่ถุงแม่นบ่พี่น้อง พอเขาใส่ถุงปุ๊บเขาก็จะต้องตัดหากมันออก ตัดหากมันออกแบบคล้ายๆปลูกใหม่นะพี่น้องนี่จริงๆหากหมักทุเรียนนี่มันหากทนเด้พี่น้องทนที่ละหากหมักทุเรียน มันทนแต่เขาก็ต้องตัดถิ่มแม่นบ่ตัดถิ่มเพื่อจะให้มันแตก นี่เห็นบ่หากมันพี่น้องมันลงไปยึดดินเหนียว เหนียวว่าแม่นหากบักพร้าวพุ่นเด้แต่ว่าหมักทุเรียนปลูกยากก็เพราะว่าเพิ่นตัดกิ่งแก้ว แขนง หน่อยๆนี่ ออกเบิดแล้วก็ช่ำใหม่เนาะแล้วมันเบิดล่ะพี่น้องเพราะมันเบิดเฮาไปซื้อมาแม่นบ่ ต้นตอมันเขาใส่ปุ๋ยใส่หยังแน่ต้นตอมัน มันก็เกิดใหม่มันก็บ่ดีคือของเก่าเด้เพราะของเก่าเฮามันทำลายไปแล้วนะพี่น้อง มันทำลายไปแล้วมันก็ บ่มีหากใหม่ขึ้นมาอันนี้แหละลักษณะทุเรียนมันปลูกยากแล้วมื้อนี้คุณแม่ลูกซี่สิเอาไปปลูกนี่ก็คือสิเอาไปปลูกริมสระพู้นปลูกแล้วก็ขยายต้น ค่อยตอนค่อยทาบเอาเรียนรู้ไปแต่ละขั้นตอน มันบ่มีหยังที่เราจะเฮ็ดสำเร็จมื้อเดียวพี่น้องคะ ไปก็สิไปปลูกแล้วพี่น้องค่ะปลูกไว้ให้มันใหญ่ก่อนจั่งสิมาทาบมัน จ้ะปลูกแล้วค่ะเพื่อนๆ เนี่ยคุณแม่ลูกซี่ก็ได้ปลูกลงมือปลูกแล้วพี่น้องปลูกในต้นกล้วยนี่พี่น้อง เพราะว่าสวนเฮาหกมันเป็นที่หมาย มื้อวันก่อนปลูกในต้นกล้วย ว่าต้นนี้มันบ่ได้ปลูกนะพี่น้องก็เลยเอาใหญ่มาปลูกต้นนี้ ปลูกเรียบร้อยเลยพี่น้อง การปลูกก็บ่ต้องยากดอก เอาเซาะซอดินใส่จักหน่อยถมถมไว้เดี๋ยวมันก็ใหญ่เองของมันพี่น้อง เดี๋ยวเราจะค่อยมาเอาหญ้ามัน ให้มันติดก่อน สำหรับคนบ่มีเวลาเนาะผู้เพิ่นมีเวลาเพิ่นก็สิใส่ถุงดำสองสามปีเพิ่นจังสิเอามาปลูกนะพี่น้อง อืมแล้วคุณแม่ลูกซี่ก็สิให้มันใหญ่ขึ้นไปพอมันใหญ่ขึ้นไปให้จังสิมาทาบ ทาบเอาให้มันหักมันไปกิน ตามธรรมชาติของมันก่อนเดี๋ยวก็ค่อยมาเบิ่งเอาพี่น้อง ไปพี่น้องไปต่อไปต่อบัดนี้คุณแม่ลูกซี่ก็สิให้พี่น้องเบิ่ง เนี่ย อันนี้ทุเรียนปีที่แล้ว ก็เอาเม็ดมาฝังไว้คือกันพี่น้องบ่ได้ใส่ปุ๋ยจักเทื่อ ไม่ยางพอ มาย่างพ้อบัดนี้ก็เริ่มแล้วล่ะพี่น้องเริ่มจะใส่ปุ๋ยล่ะ อันคันต้นจั่งซี้ถือว่าบ่ตายแล้วเพราะต้นเพิ่นแข็งแรงล่ะดินเอาพี่น้องพรวนดินเอาแล้วก็จั่งใส่ปุ๋ยมันก็ใหญ่แล้วเราจั่งทาบนะพี่น้องให้มันใหญ่กว่านี้ก่อนจักหน่อยหนึ่งอ่ะไปต่อพี่น้องไปต่อต้นนั้นต้นหนึ่งคุณแม่สิปลูกตรงนั้นต้นหนึ่งแล้วหันมาตรงนี้ต้นหนึ่งพอดีได้มาสองต้นสิปลูกให้มันเป็นคู่กันอยู่นี่ริมสระพี่น้องสามต้นมันนี้ได้ปลูกสามต้นมือละสามต้นไปก็ดีไปคู่มือนี่ละอืมรดน้ำมันจักหน่อยเพราะว่าเขาใหญ่มาได้ก่อนมันให้ดินมันแกบลงไปหาปลูกเรียบร้อยแล้วพี่น้องอืมถมไว้อยู่นี่นี่พี่น้องอืมเดี๋ยวเราจังเอาอันนั้นมาเอาเอาน้ำมาหดลงไปจักหน่อยเพื่อให้ดินละลายนี่บ่ต้องหดหลายคือที่ได้มาปลูกตรงนี้เพราะว่าที่ตรงนี้เมื่อวันก่อนเอาต้นไผ่ออกมันเป็นดินว่างว่างแล้วก็คุณแม่ลูกซี่มันใกล้น้ำมันมีอีกต้นหนึ่งที่คุณแม่ลูกซี่ทาบแล้วพี่น้องสิพาไปเบิ่งคือสิได้ผลอยู่รอบนี้นะเมื่อวันก่อนทาบไปแล้วกะมันต้นมันใหญ่ปลูกไก่สะเดี๋ยวไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องทุเรียนคุณแม่ปลูกเม็ดแต่ว่าคุณแม่ทาบรอบที่สามรอบรอบที่สามเบิ่งเลยค่ะพี่น้องตัวนี้เบิ่งแล้วมันเขียวเขียวตรงนี้มันว่าท่านตายอาจจะมีโอกาสอยู่พี่น้องมันเป็นการปลูกทดลองเฮาบ่มีการทดลองเฮาบ่ลองผิดลองถูกอ่าการปลูกทุเรียนหรือว่าพืชทุกชนิดนะอ่าเฮาบ่มีประสบการณ์บ่บ่มีการเรียนรู้มันบ่มี ทฤษฎีที่สอนเฮามาถ้าภาคปฏิบัติเฮาบ่ลงมือเฮ็ดน่ะเฮาก็บ่ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นคุณแม่ลูกสี่ก็ปลูกเพื่อจะมาเรียนรู้เป็นการทดลองแล้วก็เฮ็ดไปพี่น้องแต่ต้นนี้ตอนสามเทือนบ่ติดแต่ว่ารอบนี้คุณแม่ลูกสี่ก็รอบรอบที่สามเนาะพี่น้องเนาะรอบที่สามรอบนี้ก็เบิ่งเบิ่งว่าทำทางมันสิติดเนาะคุณแม่ลูกสี่ก็เลยได้ปลูกแล้วมื้อนั้นปลูกในต้นกล้วยของปีที่แล้วแล้วก็นี่ต้นกล้วยต้นกล้วยอยู่นี่อ่านี่คุณแม่ปลูกสี่ปลูกมื้อนั้นในต้นกล้วยเห็นบ่ล่ะนี่นี่กอกล้วยเอามาถมไว้เมื่อวันก่อนดึงดึงดึงเห็นมันปงขึ้นมาเอ่อดึงหญ้าออกนี่แตกเลยเด้พี่น้องนี่ก็ปลูกในตอกล้วยอ่ากล้วยหยังล่ะกล้วยเล็บมือนางนี่กล้วยเล็บมือนางอ่ากล้วยเล็บมือนางนี่แตกแขนงได้ดียังวะอันนี้ก็นี่เครือเครือกล้วยเล็บด้วยนี่กล้วยเล็บมือนางนี่ข้างล่างนี่จะเป็นกล้วยเล็บมือนางพี่น้องเถาวัลย์มันคุ้มอืมลาพี่น้องคะขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องถ้าว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์มีหยังก็ให้กดให้คุณแม่ลูกสี่แน่กดชอบก็กดไม่ชอบก็กดกดไปโหลดพี่น้องมีหยังให้กดก็กดเลยจ้าขอบคุณมากๆค่ะ